ฮัลโหลเฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ TenztenzChannel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็น EP SURFSKATESERIES เหมือนเดิมนะ หลังจากที่ EP ที่แล้วเราได้พา guest เป็นbeauty blogger สาวสวยทั้งสองคนนะ มาเอาใจหนุ่มๆกันแล้ว EP นี้ก็ไม่ธรรมดาแหละ ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเราจะต้องมาเอาใจสาวๆกันบ้างนะคะ ก็ guest ที่มาในวันนี้คือแบบ โคตรโหดอะทุกคน คือแบบว่าโหดเพราะอะไร โหดเพราะว่า skill การเล่นเซิร์ฟหรือเปล่า ก็ใช่ โหดเพราะว่าเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบเจ๋งมากหรือเปล่า เออ ก็ใช่ แต่ว่าที่โหดสุดๆแบบว่าไม่บอกไม่ได้อะคือความหล่อเว้ยทุกคน ความหล่อเว้ยความหล่อเว้ยทุกคน หล่อมากค่ะ ก็คือสาวๆ จะต้องฟินกันอย่างแน่นอนนะ EP นี้ก็คิดว่าทุกคนอยากจะรู้กันแล้วว่า guest ของเราเป็นใครนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เคนหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เคนนะคะทุกคน
ขอบคุณที่แนะนำนะครับ
ขอบคุณ <laughs> เอ้ยเรียกว่าแบบว่าเกริ่นความจริงให้ทุกคนได้รู้ค่ะ พี่เคนตัวจริงน่ารักมากเลยทุกคน อ่ะไม่เขินด้วย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูเขินแทนไปแล้ว ก็พี่เคนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นนะครับชื่อเคนนะครับชื่อเคนเป็นคนญี่ปุ่นนะครับแล้วผมตอนนี้อยู่ กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยมานานหรือยังคะพี่เคน
อยู่กรุงเทพครับ เกือบ9 ปีนะครับ
9 ปี
9 ปีครับ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อะคะ
ทำไมเพราะว่า9 ปีที่แล้วผมมาที่นี่ เป็นพนักงานที่บริษัทที่
อ่า
โฆษณา แล้วทำงานมาประมาณ7 ปีนะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์
อ๋อ เป็นฟรีแลนซ์คือแบบ
ครับ ก็เลยมีเวลาก็เลยไปทะเลตลอดเวลา
อ๋อ คือเราพี่เคนชอบอะไรในเมืองไทยคะชอบทะเล
อ๋อจริงๆชอบอากาศ
ชอบอากาศ
ใช่ครับ
เหรอคะพี่
ถึงมากแต่ผมไม่ค่อยชอบอากาศหนาว ตอนนี้
อ๋อ ไม่ชอบอากาศหนาวชอบอากาศร้อนเป็น
เมื่อก่อนไม่ค่อยรู้สึกว่าญี่ปุ่นหนาวขนาดไหนแต่ตอนนี้รู้สึกหนาวมาก
ว่าญี่ปุ่นหนาวมากอ่าใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าเมืองไทยร้อนมากใช่ไหมคะ ร้อนไหมคะพี่
ชอบหนาวนะ
ชอบ
เออไม่ต้อง
ชอบอากาศ
ใส่ชุดเยอะ
อะไรนะ ชอบอากาศ ค่ะดีมากเลย <laughs> คือโดยปกติอะทุกคนเราจะเล่นมุกว่าชอบอากาศเหรอ
ๆครับ
ถ้าเขาบอกไม่แล้วจะชอบหนูเหรอคะ แต่กับพี่เคนคือไม่กล้าเล่นไงเพราะว่า เกรงหล่อ ความหล่อเว้ยทุกคนเออเขินเอง แล้ว
อืม
พี่เคน อ่ะเมื่อกี้ถามว่าอะไรแล้วนะคะ
อากาศ
อ๋ออากาศแล้วทำไมพี่เคนถึงชอบเล่นเซิร์ฟคะ
ทำไมถึงชอบเล่นเซิร์ฟว่านี่ผมเล่นเซิร์ฟนานแล้ว
อืม
น่าจะ
ที่ญี่ปุ่นก็เล่นเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับนานนาน
เซิร์ฟแบบในน้ำ
มากนะครับแต่ว่าผมชอบ ตอนอยู่ในน้ำอะรู้สึกอิสระมาก
ชอบอยู่ในทะเลใช่ไหมหนูเคยอ่านที่พี่เคนโพสต์ใน IG
ใช่ ครับ รู้สึกแบบอิสระมาก
อ๋อ
ใช่ ก็เลย
ค่ะ
ผมน่าจะ นิสัยผมอ่ะก็ มันอิสระด้วยก็เลย
ชอบรักอิสระงี้
ใช่อิสระกัน
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมทะเลก็อิสระพี่เคนก็อิสระก็เลยชอบกัน
<laughs> ใช่
ถูกจริตนั่นเองนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเมื่อกี้แนะนำตัวคร่าวๆไปแล้วนะทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์คือทุกคนอาจจะได้เห็นด้านหล่อๆเท่ๆของพี่เคนไปเยอะแล้วจากใน IG จาก Facebook จากผลงานต่างๆนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์ความน่ารักอบอุ่นของพี่เคนให้ทุกคนได้ดูกันบ้างนะคะก็เดี๋ยว เราไปคุยกันต่อมีอีกนิดนึงเนาะพี่
ครับ ใช่ครับ
ค่ะย้ายที่ได้ไหมหนูรู้สึกว่าร้อนมากเลยไม่ได้ร้อนเพราะอากาศนะคะร้อนเพราะว่าความฮอตของพี่เคนค่ะ
ใช่ครับย้ายที่ได้
โอเคไม่มีใครเขินเราเขินเองค่ะ
ครับ
<laughs> ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการหลุดธีมนะเพราะว่าเป็น SURFSKATESERIES นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่เคนเรื่อง Surf Skate กันบ้างนะคะคำถามแรกเลยใน
ครับคำจำเลย
topic เซิร์ฟสเก็ตของเรานะคะพี่เคนมีแฟนยังคะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไงหลุด topic อ๋อได้เหรออ๋อทุกคนอยากรู้พี่
ได้อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อ๋อมีครับ
มีอ๋อมีครับสาวไทยหรือ
เป็นสาวไทยหรือเปล่า
ใช่ใช่
เปล่าคะ
ใช่
สาวไทยนะคะทุกคน
<laughs>
อ่ะก็เข้าเรื่องเซิร์ฟสเก็ตพี่เคนทำไมถึงเล่นเซิร์ฟสเก็ตคะ
แล้วทำไมเล่น SURFSKATE เพราะว่าเล่นง่ายมากแล้วก็เล่น
ใช่ เล่นง่ายมาก
ที่ไหน ที่ไหนเมื่อไรก็ได้
เล่นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้คือถ้าเล่นเซิร์ฟในทะเลมันจะต้อง
แล้วก็ อืม ต้องใช่ต้องไปทะเล
ไปทะเลรอคลื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช้เวลาด้วย
ใช้
ใช้เวลา
ใช้เวลา
หมายถึงว่าเดินทางไกล
อ๋อคือเพื่อนหนูอ่ะบางคนอ่ะเขาไปแล้วเขาก็ต้องแบบเหมือนไปอยู่กันหลายวันเลยอ่ะใช่ปะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคลื่นจะมาอะไรยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหม
เออ อืมใช่ครับ จริงๆจริงๆผมเล่น SURFSKATE โดยเฉพาะ ที่นี่นะครับกรุงเทพ
อ๋อ
ก็ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยชอบอยู่บ้านก็เลย
อ๋ออยากไปเล่นที่นู่นที่นี่
อยากไปเล่น ด้านนอกแล้วก็จะเพื่อนเพื่อนสนุกกว่า
อ๋อค่ะแล้วเซิร์ฟสเก็ตกับเซิร์ฟปกติเซิร์ฟน้ำอะต่างกันเยอะไหมคะ
อืม ทำงานเยอะเพราะว่าเซิร์ฟเราเล่นอยู่ในน้ำ อันนี้ผมบอกแต่ผมบอก
อืมแล้วมันช่วยพัฒนาได้จริงไหมพี่เพราะว่าไอ้เซิร์ฟสเก็ตอะมันช่วยพัฒนา
ช่วยพัฒนา
skill การเล่นเซิร์ฟน้ำของพี่เคนได้ไหมคะ
ผมคิดว่าท่าทางฝึก
ท่าทาง
เราฝึกว่าเราสามารถฝึกท่าทางอะ
อ๋อฝึกท่าทาง
ดีขึ้น ผมบอก โดยเล่น SURFSKATE นะครับ
อ๋อก็คือแบบว่าพยายามจัดท่าทางตอนที่เราเล่นเซิร์ฟสเก็ตเพื่อที่ตอนที่ไปเล่นในน้ำ
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
จะแบบสวยสวยขึ้น
เพราะ ตอนเล่นเล่นอยู่บนเครื่องอ่ะเราไม่มีเวลาคิดได้
อ่า
ว่าเร็วมาก หมายถึงว่าครึ่งเร็วมาก
ขึ้นเร็วมากเราก็เลยต้องแบบ
ก็เลย ใช่
ใช้ความเคยชินของท่าทางที่เราฝึกบนเซิร์ฟสเก็ตอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมทีนี้นะทุกคนคำถามที่หลายๆคนอยากรู้
ใช่ครับ
อย่างเวลาพี่เคนเล่นเซิร์ฟ
อืม
น้ำอะ
อืม
วางเท้า
อืม
บนบอร์ดกับวางตรงเซิร์ฟสเก็ตวางเหมือนกันไหมคะ Feet position คล้ายๆกันไหมคะ
ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน แต่ SURFSKATE อะเล็กมากประมาณอะไรนะ
อ๋อ เพราะว่า surfboard คือใหญ่ใช่ไหมพี่
สาม ใช่ครับปกติใช้
อืม
เท่ากับผมอะ
ฮะ
เท่ากับ180เซน surfboard
เออคนเตี้ยๆอย่างเราจะถือยังไงวะ
ขนาด
คือต้องหอบยังไงอะพี่ อ๋อ อย่างนี้ โอเคค่ะ
ใช่ครับ
ขอโทษค่ะทุกคนที่
คือ SURFSKATE ประมาณ30 อินช์ใช่ไหม
ใช่ 32 อ๋อ
เล็กมาก surfboard ใหญ่กว่า
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ การวางเท้ามันก็จะต้องกว้างกว่าถูกไหมคะ
ใช่ครับกว้างกว่า
แล้วการแบบ wiggle
บอร์ด surfboard ไม่ค่อย wiggle นะครับ
surfboard ไม่ wiggle เหรอคะ
ไม่ wiggle เลย
อ๋อ เราใช้เท้าหน้าหรือเท้าหลังคุมคะพี่
ผมถนัดขาหลังอ่ะไม่ใช่ขาขวา
พี่เคนเป็น regular ใช่ไหม
ใช่ครับ regular
เนี่ยคนเล่น คนเล่น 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 regular มักจะหน้าตาดีใช่ไหมพี่
แต่ผมคิดว่าคนไทยอะถนัดซ้ายเยอะมากอะ
ค่ะ
60%อะ
อ่าใช่
ผมเคยทำคำถามอะ หลายคนอะเขาบอกว่า ถนัดขาซ้าย
อ๋อถนัดขาซ้ายค่ะ
ถนัดขาซ้ายใช่ไหมครับ ใช่ เยอะเยอะเยอะมาก
เออ เออ
ญี่ปุ่นน้อยมากอะ
อ้าวเหรอคะ ญี่ปุ่นเป็นกูฟี่
regular เยอะ ถนัดขาขวาเยอะ แต่เมืองไทยอะ
เดี๋ยวนะแล้วเอ้ยอันไหน โอเค แต่พี่เคนถนัดซ้ายซ้ายนำขาซ้ายนำ
ใช่
เอาขาซ้ายไว้ข้างหน้า
ใช่ครับ
แล้วใช้ขาขวาขาข้างหลังคุมทิศทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ คือตอนนี้พูดไปมันอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นภาพไงทุกคน เพราะว่า จินตนาการไม่ออกแหละ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้พี่เคนเล่นเล่นให้ดู
เล่นด้วยกันนะ
เล่นด้วยกันพี่เคนเล่นให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้พี่เคนช่วยสอนได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ได้ด้วย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูพี่เคนเล่นกันเลยไหมดีไหม โอเคค่ะ
โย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 ก็ใช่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 แต่เมื่อกี้อ่ะเปิดตัวไม่พอ
เปิดตัวไม่พอ